สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ UC Podcast สาระดีๆ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่เมืองน่าอยู่อันดับที่ 7 ของประเทศไทย จัดอันดับโดยสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนาเมื่อปี 2551 ที่นี่เมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีครับ หลายท่านคงจะคุ้นเคยกับชายหาดบางแสน ชายหาดที่หลายๆคนเนี่ยเคยพาแฟนมาเที่ยว เคยพาลูกหลานมาเล่นน้ำที่นี่นึกถึงเตียงผ้าใบชายหาด นึกถึงงานวันไหล วันลอยกระทง การก่อเจดีย์ทราย ทั้งหมดอยู่ที่นี่เมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีครับ เทศบาลเมืองแสนสุขเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง ในปีพุทธศักราช 2536 ได้รับการยกฐานะเป็นเมืองลักษณะพิเศษหรือเมืองท่องเที่ยว ครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบล คือตำบลแสนสุขทั้งตำบล บางส่วนของตำบลเหมือง และบางส่วนของตำบลห้วยกะปิ มีประชากรประมาณ 46,000 คน วันนี้เรามาอยู่ที่เทศบาลตำบลแสนสุข ซึ่งเป็นหนึ่งใน2หน่วยงาน ในปี 2565 ได้รับรางวัลรัฐบาลดิจิทัลในหมวดท้องถิ่นดิจิทัล ซึ่งเป็นผลมาจากโครงการจัดบริการสุขภาพผู้สูงอายุด้วย smart technology เทศบาลตำบลแสนสุขได้นำเทคโนโลยีมาช่วยดูแลความปลอดภัยผู้สูงอายุ มีการแจกอุปกรณ์แจ้งเตือนการหกล้ม เพื่อขอความช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาลภายใน 8 นาที มีระบบ Smart Health เพื่อช่วยติดตามสุขภาวะผู้ป่วย และออกเยี่ยมบ้านโดยทีมสหสาขาวิชาชีพ วันนี้มาดูแล้วประทับใจมากเลยนะฮะเห็นสิ่งที่ท่านนายกทำให้กับคนแสนสุขจริงๆไม่ใช่เฉพาะคนแสนสุขนะครับใครที่เนี้ยบางแสนเนี่ยใครๆก็มาที่นี่นะฮะคนไทยอย่างน้อยหนึ่งครั้งต้องมาที่นี่ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ทำสิ่งดีๆอย่างนี้
เบื้องต้นเลยก็ด้วยการที่เข้ามารับตำแหน่งเมื่อสัก10กว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่คือแต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้มาใกล้ชิดกับประชาชนเลยนะครับเราเป็นนักธุรกิจ
ครับ
พอเข้ามามีตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นภารกิจละแล้วเราก็เป็นคนสนใจด้านสุขภาพโดยส่วนตัว ก็เลยตามทีมพยาบาลเนี่ยไปเยี่ยมบ้าน
ครับ
เราไปเห็นว่าคนไทยโดยเฉพาะตามโดยคนที่เป็นชาวบ้านนะครับคนที่มีฐานะปานกลางหรือยากจนเนี่ยจะไม่ค่อยมีความรู้ด้านสุขภาพและมีสุขภาวะที่ไม่ดีเราไปเยี่ยมบ้านเนี่ยไปครั้งนี้คือคนเนี่ยจะเป็นโรค
ครับ
NCD เยอะทั้งก็คือสถิติคงไม่ต่างกับที่อื่นในเมืองไทย
ครับ เบาหวานความดัน
ใช่ครับแล้วเราก็ไปเยี่ยมเสร็จครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งไปเยี่ยมทำไมเขาทรุดลง
อืม
คือระบบการให้ข้อมูลหรือว่าระบบ preventive หรือว่าป้องกันเนี่ยอาจจะยังเข้าไม่ถึงเท่าที่ควรนะครับพอเราไปถึงเนี่ยเขามีสภาพที่ไม่ค่อยจะดีขึ้นเราก็เลยมองว่าเอ๊ะโดยเฉพาะกลุ่มที่จากที่ป่วยแล้วไปกลายเป็นที่ป่วยติดเตียง
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งพอไปติดเตียงปุ๊บเนี่ยมันจะไปทำลายระบบเศรษฐกิจเป็นระบบ เรียกว่า domino effect นะครับก็คือลูกหลานบางคนต้องลาออกมาดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็เลยกลายเป็นปัญหาเศรษฐกิจตามมาว่าเลี้ยงดูได้ตามมีตามเกิด ดูแลได้ไม่ดี เราไปเห็นเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกไม่ดีครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนกลุ่มนี้ก่อน
ครับ
นะครับเราก็เลยเริ่มเกิดขึ้นมาโดยเนี่ยเราก็ไปสรรหาว่าโชคดีเรามีมหาวิทยาลัยอยู่ในเมืองก็คือม.บูรพา
อะฮะ อืม
ก็ไปปรึกษากันว่าเอ๊ะเรานำเทคโนโลยีมาเริ่มใช้ไหมซึ่งตอนนั้นอย่างว่า Smart City เนี่ย มันเป็นแค่คำชื่อขึ้น
อา
Smart City แต่คืออะไรคนยังไม่ได้เริ่มนะ10 กว่าปีก่อนก็เลยได้ค่อยๆเริ่มขึ้นมาว่า
ครับ อืม
ทำยังไงเพื่อลดการเคลื่อนไหวที่เขาจะล้มกลายไปเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตรงนี้เราอยากจะแค่ลดความเสี่ยงเป็นการป้องกัน
อืม ครับ ครับ เห็นว่าเริ่มต้นจากเทคโนโลยีง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
ครับก็เหมือนรีโมททีวี
อืม
ก็เราก็ถามดูชีวิตความประจำวันว่าบ้านคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคนนี้ใช้อะไรบ้าง
ครับ ครับ
เขาจะได้เคลื่อนไหวน้อยลงอาจจะเปิดทีวีเปิดไฟฟ้าเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหลายเราก็อุปกรณ์รับแล้วก็มีที่สำคัญคือมีปุ่มฉุกเฉินสีแดง
อืม ครับ อา
กดปุ๊บมันก็จะดังเป็นไซเรนไปติดไว้หน้าบ้านแล้วก็ในบ้านตัวเองซึ่งเราก็ต้องไป
ครับอืม
บอกเพื่อนบ้านด้วยนะว่าถ้ามันมีเสียงลำโพงไซเรนออกมาเนี่ยช่วยวิ่งมาดูหน่อย
ให้วิ่งไปดูด้วย
ฮะเพราะตอนนั้นเรายังไม่สามารถยิงเข้าระบบเข้ามือถือใครได้
ครับ ก็แสดงว่าอันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆเลย
จุดเริ่มต้นเลยมีแค่50หลังคาเรือนที่เราไปติดตั้งให้
อืมจากวันนั้นมาถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ
ก็ตั้งแต่ปี 2554
54ก็ประมาณสัก 11 ปี
11 ปีครับ
วันนี้เทคโนโลยีจากง่ายๆตรงนั้นเนี่ยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็แน่นอนว่าระบบเทคโนโลยีไปไกลมากไปไกลแล้วราคาถูกลงเราใช้ระบบ
ครับ อืม
GPS
ครับ
จากอุปกรณ์เนี่ยเป็น wearable ละกันติดตัวจะเป็นสร้อยคอหรือจะเป็นสร้อยข้อมือ
อา แล้วแต่สะดวกเลย
ใช่ครับก็จะมีเนี่ยเราพัฒนามาจากที่อยู่กับเฉพาะในบ้าน
ครับ
จนเริ่มใช้อินเทอร์เน็ต gateway ซึ่งก็มีข้อจำกัดก็อาจจะใช้
อืม
5-60 เมตรก็อยู่ในบ้านจนรุ่นปัจจุบันเนี่ยใช้ซิมการ์ด
อา อืม
ออกไปไหนก็ได้ในเขตบริการของเราคือในเขตแสนสุขใช่ครับก็คือเราเกิดความ
เกาะกับดาวเทียมแล้ว
ผิดปกติตรงไหนหรือไปเกิดอุบัติเหตุตรงไหนก็จับความเคลื่อนไหวได้ด้วย
ครับ อืมครับ
คือบางทีล้มโดยไม่รู้ตัวเครื่องก็จะไปส่งสัญญาณแล้วเจ้าหน้าที่จะประสานมาถ้าติดต่อไม่ได้ก็จะรีบตาม
อืม ครับ
GPS ไปดู
อ๋อ
หรือถ้าเรายังมีสติเหมือนคุณป้าที่ในวิดีโอที่ได้ present ไปเนี่ยคุณป้าก็รู้สึกวันนั้น
ครับ ครับ
มีประเด็นว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือจะเป็นลมอะไรก็แล้วแต่กดเรียกพอไปถึงหมอบอกว่าน้ำท่วมปอด
ครับ อืม
แล้วคุณป้าอยู่บ้านคนเดียว
ครับ
ถ้าไปช้ากว่าก็อาจจะน้ำท่วมปอดเสียชีวิตได้เลยซึ่งตรงนี้มันเป็น preventive ผมมองว่าเคสหนึ่งเนี่ยคุ้มละ
ครับ
นะครับก็คือตรงนี้ทุกวันนี้เราใช้เนี่ยก็อย่างสถิติล่าสุดปีหนึ่งก็ใช้กัน300กว่าเคสกดคือมึงสัญญาในดังเป็นพันนะครับแต่ว่าที่เป็นเคสจริงๆที่ต้องไปส่งโรงพยาบาลใน 300กว่าผมว่าก็เยอะนะฮะ 30 เกือบ
ครับ อา เยอะมาก <chuckles>
30% ถ้าคิดตามตัวเลขพันกว่ากับ300กว่า
อืม อืมครับ
แล้วจะมีเคสที่เป็นซีเวียเนี่ย
อา
หลายเคสที่เราทำให้เขารอดชีวิตมาใน3ราย
อืม
เรามองว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ สิทธิพื้นฐานเลยที่คนเราควรจะได้รับ
ครับ อืม
นะครับในการที่จะ มีการช่วยเหลือการป้องกันแพทย์ฉุกเฉินขึ้นมาตรงนี้ครับ
ครับผมเมื่อกี้ที่ท่านนายกเล่าว่ามันมี GPS แสดงว่าเมื่อกดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นบนจอเจ้าหน้าที่ก็จะดูจอได้เลยว่าตอนเนี้ย คนที่กดเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็ส่งทีมไปช่วยได้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยท่านนายกทำมา11ปีแล้วปลายทางที่ท่านนายกอยากจะเห็น ความ แสนสุขเนี่ยท่านวางเป้าไว้ยังไงฮะ
เราจะทำทุกระบบนะครับคืออันที่เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยจะสำหรับคนที่มีภาวะพึ่งพิง
ครับ
ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็ เป็นเรื่องการส่งให้แพทย์ฉุกเฉิน
ครับ
นะครับแต่ในส่วนนี้เราทำในการป้องกัน preventive การที่ทำโครงการ preventive คือป้องกันให้ความรู้ป้องกันที่จะเขามาอยู่ในจุดภาวะพึ่งพิงที่จะคือพยายามให้คนมาใช้อุปกรณ์เราน้อยที่สุดคือเราไม่อยากส่งเสริมให้คนมาใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะฮะเราพยายามให้เขาดูแลตัวเองให้เยอะที่สุดให้นานที่สุด
ครับ
แล้วถึงสุดท้ายจำเป็นเราค่อยมาใช้อุปกรณ์ เราถึงทำในการ training แล้วเราร่วมมือกับหลายฝ่ายไม่ว่าจากทางประเทศญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็สปสช.ในโครงการหลักประกันสุขภาพอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมาก
ครับ
เราจะมีโครงการเยอะมากโดยที่เราใช้สถิติทั้งหมดในเมืองว่าข้อมูลสุขภาพแสนสุขเนี่ยคนป่วยเป็นโรคอะไรเราไปโฟกัสตรงนั้น
ครับ
เบาหวานเยอะใช่ไหมเราไปลุยเบาหวานเราไปลุยอะไรเรื่องที่มันจำเป็นเพื่อที่จะ ให้มันจับต้องได้คือแสนสุขเนี่ยต้องการ
ครับ
เป้าหมายที่มันจับต้องได้จริงๆซึ่งตรงนี้เราถือว่าเราเพิ่งเริ่มทำ
ครับ
เพราะว่าการทำเรื่องนี้ค่อนข้างยากมีข้อจำกัดในการทำต่อเนื่องแต่ปัจจุบันนี้คือสปสช.สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นพวก CG แล้วก็ long term care ต่างๆเนี่ยมารวมกันตรงนี้ผมมองว่าในอนาคตเราเริ่มเห็นช่องทางประกอบกับนโยบายเราเชิงรุกเราส่งคนของเราไป
อา
train ถึงประเทศญี่ปุ่น
อืมครับ
โดยใช้งบประมาณจากไจก้า
อืม
ตรงนี้ครับแล้วเราก็มาต่อยอดเพราะฉะนั้นเราก็จะคน
ครับ
CG หรือว่าอสมเราเนี่ยจะมีความรู้เพื่อที่จะ train ให้ ผู้คนชาวบ้านเนี่ยป่วยให้น้อยที่สุดหรือว่าป่วยแล้วมีการดูแลรักษาได้เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วกลับมาเป็นคนปกติ ได้นานที่สุดนะครับแล้วก็มาเข้าระบบอย่างที่ผมบอกมันก็จะเริ่มเข้ามาว่าในที่สุดอายุมากขึ้นต้านไม่ไหวเป็นโรคประจำตัวถึงจะไปใช้อุปกรณ์ที่เรามีให้
อืมเยี่ยมเลย ครับ ครับ ครับโอ้แน่นอนท่านนายกทำมา11ปีเนี่ยมันไม่ง่ายนะมันเหมือนต่อจิ๊กซอว์ทีละตัวเรื่องระเบียบเป็นยังไงเรื่องเครื่องมือเป็นยังไงใครจะมาร่วมมือแต่ตอนนี้เอาจิ๊กซอว์แต่ละตัวมาต่อเป็นภาพที่สมบูรณ์แล้วสมมุติว่าตอนนี้มีท้องถิ่นที่อื่นเขาสนใจอยากจะเอาไปใช้บ้างเนี่ย
ครับ
ประสานมาที่แสนสุขได้ไหมฮะ
โหได้เลยครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราจริงๆเราเปิดศึกษาดูงานตลอดก็มีคนมาดูกับเราเยอะมากในอดีตเนี่ยดูแต่ขั้นตอนมันยากเขาคงแบบบางคนโอ้โหเห็นขั้นตอนแล้วทำไม่ไหว
ครับ
แต่ตอนนี้มันง่ายแล้วเทศบาลเรามี solution ให้หมดเลย
อืม
ว่าถ้าอยากจะใช้บริการอย่างนี้ เขียนงบประมาณยังไงเข้าแผนเทศบาลยังไงติดต่อหน่วยงานที่มาให้บริการเรายังไงปัจจุบันนี้ง่ายขึ้นเรากลายเป็นจ้างเหมาบริการ
อา ครับ อืม
แล้วก็มีระเบียบรองรับแล้วว่าในการใช้งบประมาณเหล่านี้เราทำได้ถูกต้อง
ครับ
100% ก็จะไม่ต้องมามีปัญหากับหน่วยงานตรวจสอบว่าเอ๊ะเป็นหน้าที่เทศบาลไหมการใช้งบประมาณถูกต้องไหม
ครับ
ตอนนี้เรามี solution ให้แล้วก็ ผมว่าเป็นพื้นฐานของท้องถิ่นทุกที่อาจจะไปทดลองใช้เอาได้แต่กลุ่มบางที่อาจจะ20คน30 50ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมเรื่องฐานะการคลังด้วยกับ
ครับ
จำนวนของผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์เหล่านี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพิจารณาครับ
โอ้เยี่ยมมากวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก และนี่คือทั้งหมดใน UC Podcast เมืองแสนสุขชลบุรีนะครับครั้งหน้า UC Podcast จะพาไปที่ไหนมีสิทธิประโยชน์อะไรใหม่ๆติดตามชมกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆจาก UC Podcast สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกันได้นะครับ